พระราชกำหนดหรือพรก.การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2560 ค่ะ ที่มีการประกาศบังคับใช้เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ค่อนข้างส่งผลกระทบต่อนายจ้าง โดยเฉพาะนายจ้างที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวจำนวนมากนะคะ ซึ่งตรงนี้เองรัฐบาลเองก็กำลังจะดำเนินการลดผลกระทบ โดยใช้มาตรา 44 เข้ามาขยายเวลาในการบังคับใช้ออกไปอีก 120 วันค่ะคำถามคือเพียงพอหรือเปล่า และในสถานการณ์ของแรงงานต่างด้าวไทยในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับทางศาสตราภิชาน แล ดิลกวิทยรัตน์ค่ะ ที่ปรึกษาศูนย์แรงงานและการจัดการคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่กับเราในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แล
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์แลคะสำหรับสถานการณ์ของแรงงานต่างด้าวไทยในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คง ถามว่าสถานการณ์แรงงานต่างด้าวเป็นไง อันแรกก็คือแรงงานต่างด้าวคงเป็นสิ่งที่ ขาดไม่ได้ในระยะนี้ของสังคมไทย เพราะว่า เรามีแรงงานไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ
นั้นเขาก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะ ช่วยสร้างมูลค่าให้กับระบบเศรษฐกิจไทย แต่ว่าแน่นอนรัฐทุกรัฐก็คงต้องพยายามที่จะควบคุมคนต่างด้าวให้อยู่เป็นที่เป็นทางนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการจัดทำให้แรงงานต่างด้าวเนี่ย ได้ลงทะเบียนอะไรนี่ก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่เป็น หน้าที่ของรัฐเหมือนกันในแง่ของการประกันความมั่นคงของประเทศ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากระบวนการจัด
ค่ะ
ทำทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่เรียบร้อย เราก็เลยมีคนที่ เข้ามาแล้วก็ทำงานอย่างไม่ถูกต้อง อย่างน้อยที่สุดก็หนึ่งก็คือเข้ามายังไม่ถูกต้องนะครับสองเนี่ยเข้ามาถูกต้อง แต่ว่าทำไปตามเงื่อนไขที่ยังไม่ถูกต้อง เช่น เปลี่ยนนายจ้างหรือว่าเปลี่ยนลักษณะงานที่ได้รับอนุญาตให้ทำ
ค่ะ
และปัญหาเนี้ยก็มีเยอะมีคนประเมินว่า ในบรรดาแรงงานต่างด้าวสัก3 ล้านคนเนี่ย1 ใน 3หรือประมาณ1 ล้านคนเนี่ยก็ยังเป็นคนประเภทที่ ไม่ถูกต้องในแง่ของกฎหมายควบคุมแรงงานต่างด้าวนะครับนะอันนี้ก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะครับ
ค่ะ งั้นแสดงว่า1ใน3คือสัดส่วนของคนที่อาจจะยังจดทะเบียนหรือลงทะเบียนได้ไม่ถูกต้องตามที่เรากำหนดไว้ใช่ไหมคะ
ครับก็กระบวนการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนี่มันก็ มีต้นทุนนะครับคือมีความ ลำบากนะครับมีขั้นตอนที่อาจจะซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลานานดังนั้นหลายกรณีเนี่ยธุรกิจอาจจะรอไม่ได้ก็อาจจะยอมเสี่ยงกับการใช้แรงงานที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่ง อาจจะ เสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการทำให้ถูกกฎหมาย
ค่ะ
คือถ้าพูดกัน ในแง่เศรษฐศาสตร์ก็คือการทำให้ถูกกฎหมายนั้นมันยังแพงเกินไป นะครับก็เลย
อืม ค่ะ
ต้องไปใช้วิธีการที่ไม่ถูกกฎหมายซึ่งถูกกว่านะครับ
ค่ะแล้วการที่รัฐบาลเองออกพรกตัวใหม่ออกมาเนี่ยค่ะทางอาจารย์แลเองมีความคิดเห็นต่อเรื่องของพรกฉบับนี้ยังไงบ้างคะ
คือตัวพรกนั้นก็คงพยายามที่จะ สำทับให้การจดทะเบียนอะไรต่างๆนั้นมันได้ผลแต่ว่าไอ้วิธีการบริหารจัดการการนำเอากฎหมายฉบับนี้มาใช้เนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เช่น มันกระทันหันเกินไปแล้วก็ไปเน้นหนักเรื่องของการโฆษณาโทษที่รุนแรง นะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือการที่ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยตั้งตัวไม่ทันโดยเฉพาะยิ่งนายจ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การที่ไปโฆษณาเรื่องความรุนแรงของโทษมันก็ทำให้เกิดอาการตื่นกลัวนะครับ ทีนี้พอเกิดอาการตื่นกลัวเนี่ยนายจ้างก็พยายามจะผลักดันแรงงานออกไปตัวแรงงานเองก็กลัวนะครับเพราะแรงงานผิดกฎหมายก็มีความผิด ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ผลกระทบที่มีต่อกระบวนการผลิตนี่แหละครับเพราะว่าไม่ว่าจะผิดกฎหมายถูกกฎหมายเนี่ยเขาเข้าไปในโรงงานแล้วเขาก็เป็นกำลังการผลิตด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนเหล่านี้เนี่ยออกมานะครับเป็นแสนนะที่เห็นกันเนี่ยนะครับ มันก็กระทบกระบวนการผลิตอย่างเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งกระบวนการผลิตที่ มีลักษณะที่ไม่ใหญ่โตนะครับอย่างที่เราเรียกว่า SME อะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็มีกำลังจ่ายน้อยแต่พวกนี้ก็อาจจะยังต้องใช้แรงงานที่ ไม่ถูกกฎหมายนะครับนั้นผลกระทบที่มีต่อแรงงานต่อธุรกิจประเภท เล็กๆเนี่ยมันก็อาจจะมีมากและในธุรกิจเหล่านี้มันไม่ได้เป็นธุรกิจในตัวของมันเองแต่มันอาจจะเป็นกลไกหนึ่งในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับเพราะเนี่ยถ้าตัวเล็กถูกกระทบเนี่ย
ค่ะ
ไออุตสาหกรรมขนาดใหญ่ก็คงต้องถูกกระทบไปด้วยนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ
การ
ค่ะ
เป็นกรรมกรก่อสร้างอะไรแล้วถ้าจะขาดไปเนี่ยไอกระบวนการผลิตใน การก่อสร้างนั้นมันไม่เสร็จตาม สัญญามันก็จะกระทบงานใหญ่ๆต่อไปด้วยนะครับอันนี้ก็
อืม
เห็นชัดนะครับ
ค่ะอาจารย์แลค่ะแล้วจากที่เขามีการจะขยายเวลาออกไปอีก120วันนะคะอาจารย์แลมองเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างแล้วก็นอกเหนือไปจากปัญหาที่เราเห็นกันอยู่ณปัจจุบันนะคะอาจารย์มีเรื่องอื่นอันไหนที่กังวลเพิ่มเติมไหมคะ
ผมคิดว่าการขยายเวลาออกไปนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ แต่ทีนี้ การขยายออกไปแล้วมันจะสามารถที่จะจัดการกับปัญหาอะไรให้ได้ครบถ้วน ตัวอย่างเช่นจะทำให้สามารถจดทะเบียนแรงงานที่เคยอยู่กับเรามาทั้งหมดได้ครบถ้วนหรือไม่เนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับการที่รัฐได้พยายามปรับปรุงขั้นตอนต่างๆในการจดทะเบียนให้มันเร็วขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า 4 เดือนนี่ถ้าจะจัดการกับคนเป็นล้านนี่มันคงไม่ง่ายฮะเพราะว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าทางการอาจจะบอกแค่เวลาคนละ 1 ถึง 2 เดือนเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยนายจ้างอาจจะบอกว่าใช้เวลามากกว่านั้นเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำให้มัน เสร็จได้จริงๆเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับลำดับขั้นตอนต่างๆที่คุณจะต้องไปลดลำดับขั้นตอนอะไรไม่งั้นก็รับมือในเรื่องนี้ ไม่ทันเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้ผล
นั่นก็คือ
ที่เกิดขึ้นนี้ก็คงจะ ทอดยาวออกไปแล้วผลเสียที่มีต่อเศรษฐกิจก็คงจะ กลับมาเป็นปกติได้ยากนะครับส่วนที่ถามว่า
อืม
ผมกังวลอะไรบ้างผมคิดว่าอันนี้แค่เรื่องของจังหวะในการประกาศใช้เนี่ยไม่เหมาะอย่างเดียวก็ยังมีข้อเสียให้เราเห็นแต่ว่าถ้าเข้าไป ในตัวกฎหมายเองมันยังมีบางเรื่องที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่า ถ้าวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยกับการควบคุมเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการควบคุมโดยผ่าน บริษัทเอเย่นเรามีบริษัทเอเย่นที่จะจัดการ หาคนเข้ามาทำงาน
ค่ะ
ได้มากเพียงพอหรือไม่ อันนี้อันหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นปัญหาของฝ่ายนายจ้างแต่ขณะเดียวกันปัญหาของฝ่ายลูกจ้างก็คือว่าลูกจ้างนั้นจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมหรือการจัดการของบริษัทเอเย่นทั้งหลายเนี่ยถ้ารัฐดูแลเรื่องนี้ไม่ดีเนี่ยมันก็
อืม ค่ะ
จะกลายเป็นเหตุของการค้ามนุษย์ไปได้เหมือนกันถ้าบริษัททั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
ไปโกงลูกจ้างหรือว่าหลอกลวงลูกจ้างหรือว่าไม่สามารถจัดงานหางานอะไรให้ได้อย่างที่สัญญากันไว้หรือไปเก็บเบี้ยบ้ายรายทางที่มันแพงมากว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นประเด็นเรื่องการค้ามนุษย์ต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณอาจารย์แลมากเลยนะคะ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ยังคงมีข่าวมาฝากกันเช่นเคยค่ะสำหรับวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะกับทางของทางงานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะร่วมกับทางบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะจะจัดงานทิสโก้เซ็ตชี้ช่องทางรวยสู่ระดับภูมิภาคค่ะไปเจอกันได้นะคะที่ห้องสร้อยทองโรงแรมโกลเด้นซิตี้จังหวัดระยองค่ะโดยเปิดบัญชีภายในงานรับสิทธิพิเศษมากมายค่ะสำรองที่นั่งฟรีนะคะเบอร์โทร 026336555 ค่ะ และนี่ทั้งหมดของรายการข่าวร้อนก่อนเทรดที่นำมาฝากวันนี้นะคะติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ